ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นงงโลกโซเชียลโจมตีคริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปอัลนาเซอร์คือเรื่องน่าเศร้าหลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะวัย สามสิบเจ็ด ปีย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดีอาระเบียแบบไร้ค่าตัวหลังยกเลิกสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปก่อนฟาดแข้งฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โรนัลโดรับค่าเหนื่อยต่อปีสูงถึง เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทนับว่าเป็นค่าจ้างให้นักฟุตบอลต่อปีที่มากที่สุดในโลกโดยเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัยเซ็นสัญญากับอัลนาเซอร์ทีมอันดับสองลีกสูงสุดซาอุสองปีครึ่งหรือจนถึงสิ้นสุดเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า แต่นักวิเคราะห์วิจารณ์หลายรายรวมถึงแฟนบอลในโลกโซเชียลมองว่านี่คือจุดจบและเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่โรนัลโดมาเล่นในลีกที่ไม่ใช่ระดับท็อปของยุโรปล่าสุดริโอ เฟอร์ดินานด์ที่รับหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลในปัจจุบันเผยถึงเรื่องนี้ว่ายินดีกับโรนัลโดนักฟุตบอลทุกคนต้องการจะเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขและสภาพแวดล้อมก็คือสิ่งสำคัญเขาได้ไปเล่นที่ซาอุมันคือความท้าทายใหม่ที่ต้องเจอบางคนที่บอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าเป็นจุดจบผมมองว่ามันไม่ใช่เลยสิ่งที่น่าเศร้าคือการจบกับแมนยูไนเต็ดในวิธีแบบนั้นในอีกหลายปีข้างหน้าเขาคงมองย้อนมาว่ามีวิธีอื่นที่สามารถจัดการได้ดีกว่าการย้ายมาที่ซาอุมันไม่ใช่การปิดฉากอาชีพแบบที่ใครหลายคนบอกเอาไว้แน่นอนริโอ เฟอร์ดินานด์กล่าวทิ้งท้ายก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย